ສະບາຍดี สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและกะพี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับผม ตอนนี้ครับพี่น้อง เวลาประมาณตี 2 พี่น้อง ณ ประเทศแคนาดานะครับ ทางประเทศไทยก็น่าจะประมาณบ่าย 3 โมง 3 โมงครึ่งนะครับ ทั้งไทยทั้งลาวนะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องสิมาเว้าถึงนะครับ สินค้าปลอมนะครับ นำเข้าไปในประเทศลาวนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ไปเบิ่งข่าวนะครับ ในสื่อลาว แล้วก็ในเพจพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ เจ้าหน้าที่ลาวร่วมกันทำลายสินค้าปลอม โดยเฉพาะก็สิมีผงชูรส แล้วก็แชมพู สบู่ อิหยังต่างๆ นะครับ ยึดมาได้แล้วก็ทำลายนะครับ อันนี้คือถ้าพูดถึงสินค้าปลอมนะครับ ในประเทศลาวมีมานานแล้วนะครับ มีมานานหลายปี แล้วก็รัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่รัฐในลาวก็พยายามที่จะแก้ไขนะครับ พยายามยึดได้ ยึดได้ แล้วก็เอาไปเผา ออกสื่อทำลายสินค้าปลอม เป็นผลงานของเจ้าหน้าที่รัฐใน สปป.ลาวนะครับ บางเจ้าหน้าที่ก็ยึดได้ก็ไปขายต่อก็มีนะฮะ อันนี้เราพูดกันตรงๆ เนาะนะครับ สินค้าปลอมเนี่ยส่วนมากก็คือจะนำเข้ามาจากเวียดนามนะครับ นำเข้ามาจากเวียดนามเป็นหลัก มากที่สุดคือเวียดนาม รองมาคือจีนนะครับ ตอนนี้คือเวียดนามเขาพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ เขาพัฒนาขึ้นมาเยอะ เมื่อก่อนถ้าคนลาวนะครับ กลัวสินค้าปลอม เวลาซื้อมาแล้วก็ไม่มีคุณภาพ ซื้อมาบริโภค ซื้อมากินอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นพิษนะครับ ไม่ดีต่อสุขภาพ อย่างเช่นผงชูรส อย่างเช่นน้ำตาล อย่างเช่นไอ้น้ำอัดลมอะไรต่างๆ นะครับ ที่นำเข้าจากเวียดนาม ก็เป็นสินค้าปลอม เจ้าหน้าที่ลาวยึดได้ตลอดนะครับ หลายปีที่ผ่านมา ก็ยังมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้คนลาวไปนิยมของไทยนะครับ คนที่มีเงิน มีกำลังจ่ายนะครับ นิยมใช้ของไทย เพราะว่าเป็นสินค้าที่ได้คุณภาพ แล้วก็ราคาแพงไม่เป็นไรนะครับ ใช้กัน แต่ตอนนี้รู้ไหมครับว่าเวียดนามเขาพัฒนาแล้วนะครับ เขาพัฒนาคือเขารู้ว่าคนไทยตอนนี้กลัวสินค้าปลอมแล้วก็ไปใช้ของไทย ตอนนี้เขาติดสติกเกอร์นะครับ เขาพัฒนาใช้ภาษาไทยด้วยนะครับ สังเกตนะครับ ผงชูรสนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ ผงชูรสนะครับเป็นภาษาไทย นะครับเป็นภาษาไทยเหมือนเขาทำ ถุงมาเองอ่ะนึกออกไหมครับเขาทำเองอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าคนเวียดนามในลาวเยอะไง นะครับ คนเวียดนามในลาวเยอะมากทุกวันนี้นะครับถ้าไปตรวจบ้านนี่เจอนะครับเจ้าหน้าที่ลาวไปค้นเจอตลอดนะครับ แล้วก็ผลักดันกลับประเทศแล้วก็มาใหม่นะครับ ไม่มีหรอกว่าห้ามเข้าประเทศตลอดชีวิตไม่มีนะครับกฎหมายลาวเขาไม่ได้จำกัดหรือว่าไม่ได้ คือไม่สามารถนะครับไม่กล้าลงโทษเวียดนามเอาง่ายๆครับ ปล่อยปละละเลยนะฮะหลายครั้งนะครับทุกคนสังเกต ข้าวปลอมในประเทศลาวก็เจอบ่อยนะครับ ไปซื้อคนลาวไปซื้อข้าว นะครับไปซื้อข้าวเจ้านี่แหละครับ ข้าวหุงเนี่ย นะครับลองไม่ซื้อของไทย สมมติว่าของไทยแพงเนาะนะครับเพราะว่าสินค้าไทยมันมีคุณภาพนำเข้าจากไทยมันแพง ครับ ของเวียดนามมันถูกซื้อมาปุ๊บเอามาหุงเติมน้ำ3 รอบนะครับก็ยังไม่อ่อนนะครับข้าวแข็งแข็งนะครับ พอเอาไปเผานะครับเป็นข้าวปลอมนะฮะเจ้าหน้าที่ยึดได้ครับ ก็ผลักดันคนเวียดนามกลับประเทศ แล้วก็เอาสินค้าไปทำร้ายนะครับแค่นี้บทลงโทษในสปป.ลาวต่อคนเวียดนาม นะครับ แล้วก็มี อะไรนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ของปลอมเจอได้ที่ลาวนะฮะ อันนี้ก็นำเข้าจากเวียดนามนะครับ ทุกวันนี้เจอบ่อยนะ แม้แต่ไข่ลูกนะครับไข่ลูกที่ว่ากินกับส้มตำนะพี่น้อง คนลาวช่วงนี้ก็นิยมนะครับซื้อไข่ลูกไข่ห่างห้างบ้านเฮานะครับ พวกแม่ค้าส้มตำไก่ย่างเขาชอบนำมาขายไง นะครับเพราะว่าถ้าเอาตามธรรมชาตินะครับมันอาจจะใช้เวลาเนาะ ก็นำเข้าจากเวียดนามนะฮะเวียดนามเขาก็เพาะมีฟาร์มมีอะไรทำอย่างดีนะครับนำเข้าไทยนำเข้ามาลาวนะครับ พ่อค้าแม่ค้าในลาวก็นำเข้ามา ไปไปมามานะครับ ในแผงหนึ่งสมมุติว่ามี25 ลูกนะฮะหรือว่า25หน่วยนะครับไข่อะ ใน25นี้ต้องลุ้นเอานะต้องลุ้น ว่า25เนี่ย ประมาณ5หรือ6ฟองเนี่ย ต้องของปลอมแล้วนะครับคือมันสลับกันไง นะครับมันแบบเขาเรียกว่าลักไก่อะนะครับ เป็นแบบนี้ตลอดนะครับเหมือนถามว่าประเทศลาวเจ้าหน้าที่ลาวตรวจสอบไหมกวดก่อนที่จะเข้ามาลาวสินค้านำมาจากเวียดนามตรวจไหมตรวจนะครับ แต่ก็ยังมีเห็นของปลอมตลอดแตงโมอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับในเพจลาวที่เขาลง เด็กๆคนลาวไปซื้อกินแล้วก็ช็อกตายนะฮะน้ำลายฟูมปากนะครับ เอาแตงโมมาผ่านะครับ มีฟองเหมือนสบู่เลยนะครับพุ่งปื๊ดเลยนะครับเห็นไหม อันนี้คือในสปป.ลาวนะอันตรายมากพวกสินค้าปลอมนำเข้าง่าย เพราะเจ้าหน้าที่โดนเงินเขาฟาดหัวนี่ก็ปล่อยของเข้ามาแล้วนะฮะ นำเข้ามาเจอเจ้าหน้าที่ลาวเนี่ยนะครับ โยนเงินให้นี่มันก็ปล่อยเข้ามาประเทศแล้วนะครับไอ้พวกนี้มันไม่มีความรับผิดชอบไง มันไม่ได้สนไงเห็นแก่เงิน ต้นหอม เห็นไหมครับต้นหอมในสปป.ลาว เมื่อก่อนนี่คนลาวปลูกตามธรรมชาตินะครับ กินปลอดภัยไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรนะครับต้นหอมหรือผักต่างๆนะครับ ปลูกตามริมโขงตามธรรมชาติคนลาวปลูกเนาะทุกวันนี้เป็นไงครับ คนจีนเช่าที่ตามริมโขงไปปลูกเต็มหมดนะครับเช่าที่ริมโขง ไล่คนลาวไปเพราะว่าเช่าแล้วไงนะครับ คนจีนก็ปลูกเองครับปลูกใส่สารเคมีทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ไปซื้อตลาดที่ลาวเจ้าหน้าที่ลาวไปตรวจเจอ เห็นไหมครับ ต้นหอมสวยงามเป็นพวงใหญ่เลยนะครับเขียวโหสวยมากนะครับแต่เอามือไปลูดต้นหอมนะครับ เขียวเต็มมือเลยครับไม่รู้มันใช้หาอะไรพ่นก็ไม่รู้นะครับเต็มหมดนะครับ กิน สุขภาพไม่ดีนะครับเป็นไข้ทุกวันนี้ หลายอย่างนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศลาว มันต้นตอมันก็มาจากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ตรวจเจอ อะไรนะครับ แชมพูนะครับ แชมพูก็เหมือนกันแชมพูนี้ เวียดนามเขาก็นะครับเขาเช่าบ้านที่ลาวเนาะเขาอาศัยอยู่ที่ลาว เขาก็กวนเอาอยู่ในบ้านเขาผสมเองแหละครับผสมเองกรอกใส่ ขวดนะครับกรอกก็ไปขายถูกๆนะครับ คนลาวคนจนๆคนที่แบบไม่มีเงินนะครับคุณเข้าใจไหมครับชาวบ้านทั่วๆไปที่เขาไม่มีกำลังซื้อ เขาเห็นว่ามันถูกเขาก็ซื้อใช้ไปให้มันเสร็จไปนะครับ บางคนกับผมหล่นผมหลวงหมดบางคนกับแพ้นะครับเป็นผื่นเป็นฟองเป็นตุ่มขึ้นมานะครับเยอะแยะมากมาย อันนี้คือการหากินของคนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศลาวโดยเฉพาะคนเวียดนาม เข้ามาแบบผิดกฎหมาย แทนที่จะผลักดันแทนที่จะปราบปรามจับได้ห้ามเข้าประเทศ5ปี10ปีกฎหมาย ถูกต้องไหมครับ กฎหมาย เขียนไปสิครับ ใช้กฎหมายสิครับ5ปีห้ามเข้าประเทศทำผิดกฎหมาย10ปีห้ามเข้าประเทศผลักดันกลับประเทศ นะครับไม่ได้ลงโทษอะไรครับก็กลับมาใหม่ บางทีเขาไม่กลับทุกวันนี้ก็ยิ่งได้ใจใหญ่นะครับเห็นไหมครับล่าสุดมีข่าว หลายๆเพจก็นำเสนอ รัฐบาลลาวนะครับให้สัญชาติแก่คนเวียดนามจำนวนมาก ที่อยู่ในประเทศลาวนานแล้วก็มีครอบครัวที่ลาว อยู่นานก็ได้ฟรีๆเลยนะครับ ผมอยู่ที่ประเทศไทยมา19ปีผมยังไม่เคยได้สัญชาติไทยเลยนะครับ อันนี้มันคือจริงๆนะครับ ทำไมมันได้ง่ายจังเลยนะครับสัญชาติลาวสัญชาติเขมรอย่างเงี้ยนะครับทำไมมันได้ง่ายจังนะครับ นี่คืออยากให้พี่น้อง FC พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ ได้เข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในลาว ความจริงมันเป็นยังไง ใครกล้านำเสนอความจริงบ้างไหมครับ แม้แต่พูดนิดหน่อยก็ถูกจับถูกอุ้มหาย ความจริงแต่ไม่กล้ายอมรับความจริง เวลาทำไม่คิดนะครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ลาวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สวัสดีครับ